อ่าผม MonDEV นะครับอ่าวันนี้จะมา ตอนนี้เราอยู่กันที่เซเว่นนะครับอ่าจะมาซื้อสปอนเซอร์ครับเอาโค้ดไปแจกนะครับอ่าเดี๋ยวอ่าก็อยู่นี่นะครับโอ้ยเท่าไหร่เนี่ยอ๋อกระป๋องละสามบาทอยู่ข้างในลึกจังวะโอ้โหมีอยู่แม่งอยู่ลึกว่ะโอ้โหต้องล้วงเลยเนี่ยโอ้โหเจ๊เจ๊ได้อยู่โอ้โหล้วงเข้าไปเลยเหมือนกับล้วงขี้เลยโอ้ยอยู่ข้างในสลึกเลยโอ้ยโอ้ยถึงถึงอยู่โอ้โหเอาเอาหมดแล้วเหรอโอ้มีเท่านี้แหละมีเท่านี้ก็แจกเท่านี้บายอ่าและตอนนี้ก็ได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับอ่านี่ครับตัวกระป๋องมันนี่หัวมันผมดึงออกแล้วนะครับอ่านี่มาดูรอบๆเลยนะครับสปอนเซอร์นะครับอ่าดูข้างที่มันเขียนครับเกมออนไลน์แนว เอฟ พี เอส ยอดนิยมของไทยรับไอเทมโค้ดใต้ห่วงดึงบนกระป๋องแล้วก็แล้วเติมได้ที่ pb dot garena dot in dot th นะครับมาอ่าและขณะนี้ผมก็ได้ทำการแจกไปแล้วนะครับหกโค้ดนะครับอ่าสำหรับคนที่ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับอ่าเดี๋ยวมีอีกแน่นอนครับเดี๋ยวมีแจกอีกแน่นอนครับอ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe Channel ด้วยนะครับอ่าแล้วนี่กูต้องแดกคนเดียวใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเต็มเลยเยี่ยวเหลืองแน่เลยกูอ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์นะครับ